สบายดีพี่น้องบ่สุขทุกคนทั้งสมบัติพี่น้องจ๋า มากินเมี่ยงแม่เป้งเมี่ยงไข่มดแดงในพระบาทจ้ะพี่น้องจ๋าเอาพอลุย กินพอเอาเอา สิ กินโดดเดี๋ยวขอตั้งกล่องเด้อพี่น้องเด้อแต่พี่น้องจ๋าผักกินกับมีผักกระโดดนะผักอันหยังผักตูมแขกเตี่ย แล้วก็มีอันใบสะพูค่ะ ลุยค่ะให้ทางนี้ซะใบสะพูก็ได้ เอาลุยพอกินโลดลุย ผักห่อ มีหอดแม่มีหอดอันนี้พร้อมพี่น้องมีหอดแม่พะนะ มีหอดตูกับไข่ค่ะ เพื่อว่าจะพัดให้เบิ่ง กินเมียงไม่เป้งค่ะ ใส่ไข่พร้อมพ่อใหญ่ได้มากินกับไข่ ร้อยหนึ่งละจานของไง ก็พวกกับพวกอีอะ แล้วเราไปเฮ็ดคลิปมันก็บ่เฮา ใบสะพู ใบสาพู ผักกระโดน ห่ำพี่น้องหมอยเห็นหนาให้ก็ อร่อย หอมเฮ้ยๆ ให้ขอไก่ไปพอ
ก็ของชุนเนี่ย
มันขังให้ด้วย มันก็ติเหี้ยฮะ กระโลน เขาบ่ได้มีบ่ได้มีหมดปนหลายเด้พี่น้อง เห็นอยู่ดำจีหาตัวจังซี่นะ แต่เพิ่นต้มจะจืดเนาะ มันเลยบ่มันนั่นน่ะ อืมเนาะ มันเคย ทั้งหมาทั้งแมวเรียนส่วนกันอยู่ โพดโพ ตะไคร้เพิ่นก็ใส่หน่อยเนาะ หอมก็ใส่หน่อย คำแย่ตาผมสวดๆเลยนี่ มันมันดีจ้ะแซ่บดี ห่อว่าแต่นี่ ครับโฮม อือหืออร่อย กินเมี่ยง แม่เป้งเมี่ยงไข่มดแดง แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย ใบสะพูก็อ่อนๆเนาะ ใบสะพูอ่อนๆ พ่อใหญ่ไปใส่บาตร สามวันติดพี่น้องเอ้ย พระเพิ่นมาปริวาสกรรมเข้ากรรมเข้าศีล เจ้าอาวาสเพิ่นปรุงจะจอยนี่พ่อฮะ
จานสันนะอืมผม
อืม อืม
เก็บผมไว้
บอมบอมแล้วไปนอกมาเด้ ไปอังกฤษมาซั่น ตัดหน้าอย่างเก่งเนี่ยตัดหญ้า ใส่ แงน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 เฮ็ดเองพุ่น เนาะ
ฉันน่ะ
ใช่ ตัดหญ้าอยู่หน้าอ่า เป็นเจ้าอาวาสวัดอ่ะ คนนึกว่าองค์อุ่น แบบ เพิ่นน่ะ มีเสียงมีหนังก็หันนะ ข้อยนึกว่าองค์นี้น่ะบ่แม่นเด้อ แล้วลืมมานี่อ่ะ พระเจ้าอาวาส ผักกะโลนก็ต้นนี่พี่น้องเอ้ย อืมนั่นละ มันดีเนาะมันเนาะ อืม ขออภัยพี่น้องก็ทั้งกินทั้งเลอะ ปีใหญ่ ก็จะอิ่มแห้งอิ่มน้ำนะพี่น้อง อืม อืมอืม กินไหมบ่กินเนาะ แม่บ่กินแม่เปียกเลย ว่าไข่มันบ่แซ่บมันบ่มัน มันคือตัว กระโลน เดี๋ยวก็เถียงกันมาพักจิก มาเถียงพักจิกเดี๋ยว พักอะไร
ผักกี
อ๋อ กระโลนคักกับว่าพักจิก เขา กินถาพ่อไง เลย ซื้อบักขอมาให้กินบักขอลงติ๊กต็อก เสียพี่น้องจ๋า คลิปยาวแล้ว คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ค่ะกดติดตามกดกระดิ่งจ้า เพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่สาระพากินแพรวานะพี่น้องเนาะ น้องที่เขาวงคลิปแพรวาขอพบความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าค่ะอย่าเจ็บอย่าไข้เงินเสียได้ใจพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆนะคะ